อ่ะมอง ทำไมมึงมองกูมึงชอบกูไง แค่ปลายนี่
เป็นผู้ชายนี่แซวเขา
เฮ้ย งั้นมึงถอย
เดี๋ยว
ลงมาเลย
มึงเป็นใครเนี่ย
อะ
แล้วมึงรู้หรือเปล่าว่ากูเป็นใครให้กูถอยเนี่ยฮะ
มึงใครอะ
กูราชบุตรศรีทุชาติเป็นเจ้า
เหรอ โอ้ขอถามถ่ายให้ภัย
ใครวะเนี่ยเฮ้ย
ถวายบังคมเนี่ย
เฮ้ยงั้นมึงถอย ลงไป จะทองวางเนี่ยไปเลย
อะไรของมึงเนี่ย
มึงใครอะ
ไม่รู้จักกูหรือไง
มึงใครล่ะ
กูศรีสุเทพเป็นนักโอรส
ศรีสุเทพกับศรีสุชาติเป็นพี่น้องกัน
ใช่
ใช่
ขอโทษ
เฮ้ย
ไม่รู้วันนี้เพิ่งเคยมา
ไม่รู้ภาษาเลย
เฮ้ยงั้นมึงถอย
ใครเนี่ย
อ้าว
ลงมาซะ
เดี๋ยว
มึงลงมา
แกพูดกับใครเนี่ย
พวกมึงไง
มึงกับใคร
ก็มึงกับมึงเนี่ยแหละ
เฮ้ย
ไอ้นี่พูดจาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ลงมาซะน้องสาวประเดี๋ยวโดน
อ้าว
น้องสาวอะไร
ลงมาซะมึงลงมา
นี่
มึงใครเนี่ย
แกรู้ไหมฉันเป็นใคร
มึงใคร
ฉันกษัตริย์ศรีรัตนาเสด็จพ่อราณี
อ๋อขอให้อายุยืนนานหมื่นปีหมื่นหมื่นปีพระเจ้าค่ะ ขอให้พระองค์
หน้ามือเป็นหลังมือเชียวนะ เป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะ
คือกระหม่อมฉัน เป็นทหารองค์รักองค์อัศนัยพระเจ้าค่ะชื่อว่าขนุน
อ๋อ
ตอนนี้องค์อัศนัยเนี่ยปราบขุนโจรกฤษณะเป็นที่เรียบร้อยและได้นำทองหีบหนึ่งมาเป็นของขวัญให้กับองค์หญิงราณีพระเจ้าค่ะ
นี่อัศนัยได้ปรับตัวโจรกฤษณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จริงจังเลย
แถมมีของขวัญกำนันให้แก่ราณีอีก
ใช่
ช่างเป็นราชบุตรที่มีจิตใจงดงามเหลือเกิน
แน่นอน
นะและไหนละหีบทอง
นี่ไง
โอ้โหเนี่ยนะ
300 โลเนี่ย
หลายกิโลเลยนะ เอาถ้าอย่างนั้นทหาร จงนำทองหีบนี้ไปเก็บในท้องพระคลังซะก่อนไปเร็ว ช่วยขนุนแบกหน่อย
มึงไหวไหมเนี่ย
โอ้โห
เร็วเข้าเร็วเข้า
300 กว่าโลอ่ะ
หลายกิโลนะ
เฮ้ยยกดีๆนะเว้ยเฮ้ย
อ้าว
พี่
เฮ้ยมันยกปิวเลยอ่ะ เฮ้ย
ดังยากมึงอ่ะ กูบอกเลย ผ่านหน้าบ้านไม่ให้ดูทีวีจอแบนแล้ว
อ๋อ ในบ้านมันจอแบนเข้าถึงแล้วเหรอวะเนี่ย
ขนุน
พระเจ้าค่ะ
เคยเห็นหน้าคาตาพระกุมารอัศนัยหรือเปล่า
ยังไม่เคยเลย
ถ้ายังไม่เคยเห็นบุคคลที่นั่งในขวามือข้าเขาไม่ชื่อว่าราณีเป็นพระกุมารขององค์อัศนัย
ขอหญิงทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ใช่เปล่า ใช่ไหม
ใช่สิ
สีแดงอ่ะ
ฮะ จะบ้าหรือไง มึงก็ไปมองสีแดงสีม่วงสวยๆนี่ไปมอง
อ่ะแล้วมึงยิ้มทำส้นตีนอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ว่าเขาทำไมแล้ว
หายจะเฟี้ยงได้ไหม
เฮ้ย
ก็มองมาทางนี้อะก็ยิ้มให้ไง
เฮ้ยไม่ใช่มึงก็ชี้ถูกต้องดิ
สีแดงน้องงามสีเขียวเป๊ปซี่
เหรอ ชอบกินเป๊ปซี่ไหม
กินได้
โอ้กินได้ ก็กินทีแล้วพอองค์อ่ะรีบพอเขากินทีหลอดเข้าปากปุ๊บนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ มันตีลมมันตี
เลย
นี่ชุดสีม่วงนี่
สีม่วงเหรอนี่คนนี้เหรอ
จ้ะหญิงเอง
โอ้ยเจ๋วเลยสวยสวยสมกับเป็นราชธิดาของพระองค์ท่านเหมาะสมเหลือเกินกับองค์ราชบุตรของหม่อมฉันเดี๋ยวผมจะไปตามมา
ไปเชิญอัศนัยเข้ามา
องค์อัศนัย
ตื่นเต้นจังเลยพระนางข้าหลวง
องค์อัศนัยพระเจ้าค่ะ องค์อัศนัย องค์อัศนัย
มาแล้วขนุน
ไปเรียกเจ้าหรือไปเรียกหลาน เฮ้ยขนุนทำไมช้าจังวะ
นี่มาแล้วมา
มายังเฮ้ย
แล้วพระเจ้าค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
อ๋อ ก็ไปไหนมานั่นน่ะ
นี่โอ้โหไม่ต้องลำเถอะพ่อ ไปเข้าไปซะ
เจอนานีหรือยัง
เจอแล้วเจอแล้วสวย
ค่อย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 จุนเลย
สวยไหมล่ะ
สวยสวยเลย
สวยเหรอ
เขารอกันนานแล้วนี่
เหรอ
ได้ทองได้ทองเก็บทองเก็บทองเขา
เด็ด
ดีนะมีไฟช่วย
ผักอะไรกัน
เป็นไง
หลักนี่มันดีอยู่ขนุนเนี่ย
หลักไม่ดีไง
แต่ก็ล่วงไปข้างล่างหรอกเจอราณียัง
ไม่ชมพู ฮะเจอแล้วพระเจ้าค่ะสวยสวยสวย
เจอแล้วเหรอ สวยใช่ไหม
อ่าฮะ
ลืมที่นัดไว้นะ
ได้
เดี๋ยว บอกก็บอกอะไร
ไม่ได้ไหม
นับ1 ถึง 3เลย
นับ 1 2 3
1 2 3เอ้ยเดี๋ยว
ขาโผล่เข้าไปแล้ว
ฟังไม่จบยังไม่3เลย
เต๋ารางวัลด้วยรางวัล
อะไรมัน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
มอบรางวัลให้กับเพลงสอนรามของเรา
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณครับ
พร้อมด้วยดาวตลกของเรานะครับ
ขอบคุณนะครับ
ร้อน <laughs> ขอบคุณครับ
พร้อมด้วย น้องหมิวนะครับ
จืดเลย
อย่าลืมที่นัดไว้นะโดนอะไร
ไหว
ขอลากันนิดนึงครับขอบคุณ
นี่ไงนี่ ร้านนี้นี่ไงนี่ไง นี่
ยังไม่เห็นไม่เห็น
นี่ดูหลังนี่ก่อนนี่ไงไงไง เนี่ยร้านนี้เนี่ย
ยังไม่เห็นเนี่ย
ขอบคุณครับ อันนี้
ต้องยังไม่เห็น
มันไปแล้วรางวัล
ขอบคุณนะครับขอเวลา
บังคับประคองตลอด
หนึ่ง นะครับ
อะไรอ่ะ
ตามมาทำไม
มาให้เฉยไม่ได้เลย ไปเชิญน้องหญิง
คุณแม่ตูมนะครับ ขอบคุณครับ ไป
เราเข้าไป
ขนุนนับเลย
เต๋าเสื้อเขียวนี่มาหาใคร
ครับ ให้รางวัลแน่เลย
วักแล้ว
ควักตังค์เหรอ
วักบุหรี่ออกมาดูด ฮะ
ไม่
ไปเข้าเมืองแล้วเข้าเมือง
เดี๋ยวเข้าไปถามพระกุมารกัน มาแล้วขนมอันนี้ได้แน่ๆอันนี้
เดินถือตังค์มาเลยแน่นอนกว่า อันนี้ต้องมารอควักด้วย เฮ้ยควักแล้วควักแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยาเส้น
ครับครับ
เอาทางด้านนี้
เดี๋ยวเอาเบอร์ไปโทรคุยก็ได้ครับ
แบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์ไปด้านโน้นด้วยครับ
ทางโน้นดีกว่าได้แน่
แล้ว
ไม่ต้องคุยเยอะเลย
เดี๋ยวก่อนให้ฟักมาซะก่อนแล้วค่อยมาฟักตรงนี้
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไปหาครับ ขอบคุณครับ
เตรียมไว้เลยของเราเตรียมไว้เลย เขาเดินไปก็ได้รับเลย ขอบคุณครับ
กูว่าหาไม่เจอแล้ว
ทางด้านนี้ครับ
อ๋อทางด้านโน้นด้วย
โอ้ยเป็นง่อยเดินหน้าดูเลยเฮ้ยทำไมขาดีๆอย่างเราเขาไม่เรียกเดินกันบ้างวะ
เนี่ยแหละนั่งก็ดีแล้ว
ว่ารอ
พี่นุช
รางวัลนี้ ลานนี้เป็นไม้อะ
สาวสอนรามรับรางวัลนี้
เห็นแล้ว
นี่ไปดูสิ
ย้ำตลอดย้ำตะพืชย้ำอยู่ล่ำไป เอาไปแล้วเหรอ ใจไม่ทน
มาแล้วมาแล้วขนุนนับเลย
นะ
นับ
เข้าไปเลยเนาะ
เข้าไปเลยครับ
1 2 3เข้าไป
มาแล้วใช่ไหม
ถวายบังคมพระยาค่ะกระหม่อมฉัน ขนุนดูเนี่ยกระหม่อมฉันอัศนัยมาเข้าเฝ้าแล้วพระยาค่ะ
โอ้โห สิวสา สมดังคำร่ำลือเห็นไหมน้องนู่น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 
โอ้โห
ดูนิ้วอย่างก็ลำเทียน
จะพี่ดูใหม่สิไหมคะ
ทำไมเนาะ
แขนสิยังกับลำอ้อยเชียว
เอาเลยลูกอัศนัย เพื่อเป็นการเสียเวลานะลูกนะพ่อจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับพระขมันของเจ้าเขามีชื่อว่าราณีอยู่ทางด้านขวามือพ่อลูกราณี
ท่านไม่มี
เป็นครั้งแรก
ไหว้เสด็จพี่เขาหรือยังลูก
ที่ราชบุตรอัศนัยได้พบกับพระราชธิดาราณี ด้วยความลืมตัวครับว่าตัวเองนั้นพิการ ลุกขึ้นเดินมาหานาง ไอ้หนุนก็ไม่ลุกตามมัวนั่งดัดนิ้วเป็นพระเอกลองนึกขึ้นได้อ้าวไอ้หนุนล่ะโอ้โหไม่ได้แล้วปั๊บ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 
ขนุน ไปตั้งนานแล้ว
โอ้โหเฮ้ย
หนุน ยังไม่ไป
โอ้โหพอดีจับได้
เป็นอะไรเป็นอะไรลูกมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี อะไรพะยะค่ะ
เจ้าพี่หมอใช่ไหม
โอรสกษัตริย์อัศนัย
ไอ้หนูนั่นต่ำไปนั่นหลานไม่ใช่รถ ให้สูงนิดหนึ่ง
ต่ำจัง เอาที่นี่ โอรสกษัตริย์ อัศนัย มายืนหัวใจ เป็นที
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อัศนัย
ครับ
พี่ อัศนัยลูก
ลำสักรอบเลย เฮ้ย
ไอ้นุ้ยหรือเปล่า
ไอ้หนูชักแล้ว
แหมลำเฮ้ยกระป๋อมาด้วย
โอ้โห เฮ้ยฮะ
หานี่
เฮ้ย
ยังไงนะอยู่ๆก็ชักเจอผู้หญิงไม่ได้
ตีช้าจังเลย
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
นึกว่าเต้น
กระหม่อมฉันเดินทางมาไกลไม่ได้พักเลยก็ตะคริวกินนะพี่ยะค่ะ
พักผ่อนตามสบายนะลูกนะ
พี่ยะค่ะเสด็จพ่อ มายืนหัวใจ เต้นที มองเห็น น้องราณี ช่างสวย
ไอ้หนุนเลยไปหาพ่อเลยครับ
ไม่น้อง
ไอ้บ้า ไอ้ผีทะเลหน้าไม้ ไอ้คุณเจอโอกาส
ขนุน
เห็นของดีไม่ได้
ไปล่วงเกินพี่สาวลานีแล้วไง
พ่อลูก
อดใจไม่ไหวรูปร่างเขา
พ่อเรา
เสด็จพ่อเหรอพี่ยะค่ะ
พ่อลูกพ่อ
รูปร่างเขาดึงดูด
ทำดีๆเดี๋ยวเขาจับ
รู้แล้ว
ดูงามชะแลมแก้มเกต ขนองแน่ งามนัก ดู เอว วงพัก ช่างน่ารัก เต็มร้อย ไม่มีรอย ที่ริ้ว อยู่ บนผิว สักรอย
เป็นลิเกนักรำ เอารถเบนซ์นี่นะ
ราณี นารีรา
สวยอยู่แล้วอย่าไปมองอีชุดแดง
มี โอกาสปรากฏ
ขอบคุณครับ
มองรา
หายบังมิดเลย
ชรส
ครับ
มาทำกระชด
เต๋าดูลมแล้วเต๋า
กระชอย ดูกิริยา ท่าที ทำลุกลี้ ลุกลน
จับหัวกับหาง
ให้รู้สึก นึกชะงน ทำเหมือน กับคน เป็นง่อย
ทำดี
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
อะไรลูก
เจ้าพี่อัศนัย เป็นง่อยเพคะ
อัศนัยเป็นง่อย
อะไรเป็นง่อยเหรอ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
อัศนัยลูกพ่อ
ดูยุพราช มาดแมน ทั้งสองแขน สองข้าง ทั้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง ทั้งนิ้วนาง นิ้วก้อย ทำยึกยัก หมดศักดิ์ศรี ตอนเดินเหมือนผี กองกอย
นี่ลูกพูดแบบนี้จะเสียน้ำใจเขานะลูกนะ
จริงๆนะเพคะ เสด็จพ่อ